สวัสดีทุกคน บรรยากาศตอนเช้ามาทำบุญ ดูสาวลาววัยรุ่นเขาเตรียมตัวทำบุญ อันนั้นก็ยึ่งตลอดเล็บนะ มื้อไหร่จะไปเอาให้ เฮือนบุญลาว ถุงยางสิโต
มีนะ มีจักบาท
ให้กันใส่ไปได้ละบาท
ไอ้จ่อยยังไปฮับ เออ มาเลย เออ ของเฮา ตัวนี้ของเฮา
แล้วบ่มีถุงใส่
นิดเดียว
สิใส่ถุงอันนั้นมันก็สิ
เออ
แล่ไปหาถุงบ่ได้บ่แล่ มันสิก้ำดอก เพื่อฮอดครูบาเพิ่นกิน เพื่อเพิ่นสั่น ไป เดี๋ยวครูบาพระสงฆ์เพิ่นมา สาวลาวเตรียมใส่บาตร FC
เออ ได้แหละ
แล่
มาให้เราเบิดอยู่ เอ๊ะ ยัง
แล่นไปเอาถุงอันนี้
เอาใส่บักหลายๆ นะ
เดี๋ยวหน่อยครูบามา
เจ๊ก็ใส่เบิดนี่เลยแหละ เอายังได้เลยของเจ้า
เก็บมันล้นสิโตกับแบ่งนั่งนำกันแน่ เตรียมตัวใส่บาตรจ้า FC
มันล้น มันล้นนำ